นะครับ
ใช้ดาว
เฮาโล
โอ้คือพูดอะ
พี่น้องชื่อดาว
มาโหลดได้
พี่ป่าว่านี่ป่าว่าน้ำลายไหล
โอ้ยนี่แบบคือแบบเร็วเนาะ
ป่าตลอดเลยค่ะขอโทษได้หลาย
พี่ปาจะนอนแล้วยังให้พี่ปาหิวอยู่นะพี่ปากินก่อนนอนนี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวอ้วนนะพี่ปาไม่ได้
เดี๋ยว เบิ่งอันนี้กันเบิ่ง
ตำปูม้าครับพี่น้องไม่ได้หรอก
สวัสดีครับ
แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ย
สวัสดีคนดู1 ล้านคนนะครับ
สวัสดีครับ
พูดไปสาม
15มันเป็นอันมันอันนี้แสงมันย้อนมันอันนี้แสงข้างหลังนะ
มืดบ่ เห็นบ่เดี๋ยวพี่น้อง สวัสดีครับเข้ามาแล้วบ่ครับคือว่าบ่าวนอนนานี่บ่
เออแจ้ง
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
มาทำอะไร
<laughs> มาเฮ็ดหยังวะเตีย
ยิ้ม
มาเฮ็ดหยังบ่
เสร็จแล้วเนาะ
มีความอิจฉาคน
รู้สึก
เจอคนเลยอ่ะ ดีจ้าบ่าวนอนนาเมพี่เมลีสวัสดีค่ะ สวัสดี FC บ่าวนอนนาทุกคนนะจ๊ะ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 
รู้สึกว่าสิ มาฟังข่าวดี
โอ้ย มาฟังข่าวดี ข่าวดีข่าวดีต้องเป็นข่าวดีเท่านั้นบ่
มี
ดาวมันจะขึ้นสำหรับ
นี่ไงครับข่าวดี
มันต้องเขียวเลยมันต้องเขียวใช่ไหม
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มาเด้อมาฟังข่าวดี
ครับเข้ามาครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มื้อนี้มาแจ้งข่าวดีกับพี่กับน้องนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนอนนาในเด้อ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวนอนนาแล้วก็เมลลี่นะคะ
ฮึบๆๆดีใจน้ำอยู่ครับตอนนี้
จะคนละ45แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ
คลิปแรกนะ
เทศเทศเทศ
เทศได้ครับพี่น้องเทศเทศคลิปแรก
คลิปแรกแหกมานบอก
คลิปแรกแหกมา
ลอกคนดาวแล้วมันบ่ขึ้น
จัดไปสิจ้า
ก่อนค่ะเพราะว่า
จัดไปสิจ้า เปิดให้หมดจ้า อันดับแรก บันทึกก่อนนะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้กะ มา
รุ่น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 
<laughs> โนโน
โอ้ยรุ่นแบบรุ่นนั้นไม่รีบบอกค่ะ สวัสดีจ้าบ่าวนอนนา
สวัสดีคร
พี่เมลี่สัวัสดีเจ้าค่ะ
บ
สวัสดีทุก ๆ คนนะเจ้าค่ะ
มอนมอนมอน ญี่ปุ่นบอกเขาอยู่ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
สวัสดีคนดู77คนนะคะ
ว่าเขาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเหรอเขาเด็กหน่อยญี่ปุ่นเนี่ยเหรอเขาโอ้ยคิดว่า
เขียวล่ะครับพี่น้อง
ว้าย เขียวชะอุ่มเป็นยองใหญ่ เขียวได้เขียวดีแล้วพี่น้องเขียวคือเข่าในหน้านี่
อย่างน่าฟังนะคุณ
เอามาเบิ่งเข่าเขียวจะได้จะได้กินเข่าได้ปีนี้นั่น ปีนี้เขาจะได้กินเข่าได้ยาย ก็จะได้กินแล้วเนาะมันเขียวแล้ว เขียวกระถาแต่มันสุกมันงอมได้บ้านนี่ สวัสดีค่ะ
เออ
ไอ้ตัวว่าต้องทุกปีต้องกินหยัง
กักินข้าวหลาย
<laughs>
แต่ปีนี้ก็จะได้กินหลายกว่าเก่า
สวัสดีครับ โอ้ ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ตยาวชาแนลนะเจ้าค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
อืม
เห็นบ่เนาะคือแสงคักแท้
ไก่น้องเนี่ยบ่เห็นหน้าสวยน้องเนี่ย
โอ้ยสิว่าสวยแต่เฮ็ดอึงเลืองอยู่ผู้ใดสิเป็น
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดี 70คนนะเจ้าค่ะ
ดีใจนำเด้ อ
สวัสดีค่ะ
เอามาผู้ใดมาครับเท่นบัตรกาฬสินธุ์วะ
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เท่
มากระบ่าวนอนนา
สวัสดี
มันตะหน้าแล้วบอลล
อย่าลืมเข้าไปกดแฟนเพจบ่าวนอนนา Channel แหน่เด้อครับผม กะ
สวัสดีเจ้าค่ะสวัสดี
อิหยัง
FC ทุกๆคนนะเจ้าค่ะ
ตามบ่ทัน
พากันกินข้าวเนาะกินข้าวกระเบินพี่น้อง
เอาอยู่บ่
โอ้หลาย
เจ้าสิอัพลง TikTok นำอยู่บ่
ยัง บ้านอันนี้อยู่เดี๋ยว
บ่คันเจ้าสิอัพก็สิเอาให้
อืม
ผู้ติดตาม150,000พุ่นเด้อ
เอามา สวัสดีเจ้าค่ะ เย่เย่เย่ได้แล้วขอบคุณบ่าวนอนนะ
ขอบคุณบ่าวนานา
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะเจ้าค่ะ
ครับผมเมลี่ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง ผ่านกฎเกณฑ์เรียบร้อยครับ สร้างรายได้ได้เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ ถึงขั้นตอนที่2ก็คือเปิดสร้างรายได้แล้วก็ ส่งเอา PIN
เอาพินมันบอกไปเลย
Accent แม่นครับ ส่งที่อยู่
นะ
ขั้นตอนต่อไป
มาแล้วนะเจ้าค่ะ
Google ก็จะส่งพิมพ์มาให้ทีนี้น่ะ
ดีใจไหมดีใจเจ้าค่ะดีใจแบบสุดๆเลยเป็น FC ทั้งสองคนเลยขอบคุณมากค่ะ เมื่อนี้ไม่รีกลับมาให้อายเราแบบ เคลื่อนมาอย่างไร ลงโฆษณาบ่เปิดโฆษณาบ่หรืออีหยัง
เปิด แม่นครับเปิดโฆษณา เปิดโฆษณาครับ
เปิดโฆษณาหลังจากที่บ่าวนอนหน้าเพิ่นเขาไป หาเมลี่เป็น ไปเปิดสร้างรายได้ให้ เมื่อนี้มันนั่นสามารถเปิดสร้างได้แล้ว เมลี่ก็เลยมาหาพี่บ่าวนอนนาถึงที่นะคะ อยู่บ้านสวนนิรุยชาแนลมาให้ อ้ายแล้วสอนวิธีใส่อันโฆษณามันบ่เปิด
เปิด วิธีเปิดโฆษณาครับ
วิธีเปิดโฆษณาพี่น้อง
ครับผม ก็คือเวลาเราอัปโหลดลงคลิปเนี่ย เราก็ต้องทำการเปิดสร้างรายได้ เพื่อที่ว่าโฆษณามันจั่งสิได้ขึ้น
อ่าฮะ
แต่ละคลิปเนาะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่า ที่รอคอยเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปความในใจเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะ
แม่นพี่น้อง
<chuckles> ในช่องเมลี่ครับ เดี๋ยวเมลี่ก็
เดี๋ยว ค่อยไปเข้าไปดูกับของเมลี่อีกทีหนึ่งหน่อยนะเจ้าค่ะปัจจุบันเอ้ยเบิ่งของบ่าวนอนหน้าแหละบ่ไปเบิ่งของเมลี่ไม่ได้นะบ่
ก็ FC เมลี่ก็มีแต่คนตาฮักนะครับ ฝากไปกดติดตามบ่าวนอนนาแหน่เด้อ
โอ้ยกันมีแต่ของบ่าวนอนหน้าแหละไปหาเมลี่อยู่นี่
โอ๊ย
ก็ช่วยๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้องกับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง ทุกคนอยู่นี่แบบอยู่บ้านนิลุยชาแนลนี่ก็ซอยไม่หลีทุกๆคนอีหลีพี่น้องตั้งแต่นิลุยชาแนลมาและก็เทิงอันพี่โอ๊ตยาวพี่บ่าวนอนนาในซอยเป็นเบื้องหลังของไม่หลีเบิดทุกคนได้พี่น้องเด้
ที่สำคัญก็นี่ลุยแหละผู้เริ่มต้น
แมนอันนั้นเดี๋ยวจังไปไอ้นี่อีกทีนึง
อืม <chuckles> อันนั้นขาใหญ่ครับขาใหญ่
ขาใหญ่เพิ่นเอาไว้เพิ่นเดี๋ยวก็จะมีคลิปขอบคุณนิลุยแบบโดยตรงอยู่พี่น้องบ่ฮั่น
<chuckles>
อันนี้แต่ว่าอันนี้กะมานั่งไลฟ์สดกับอันบ่าวนอนนามาแจ้งข่าวให้พี่น้องเพิ่นฟัง
ครับมาซอยดันคลิปบ่าวนอนนานี่แหละครับ
ซื่อ บ่ดันดอกนอนพี่
<chuckles>
บ่าวนอนนาตัวซอยเมลี่เนาะพี่น้องเนาะ
<chuckles> นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
นี่
ก็ไผ เบิ่งคลิปบาดนี้ก็อย่าข้ามโฆษณาเมลี่เด้อครับบาดนี้
เป็นความกรุณาอย่างยิ่งนะพี่น้องเด้ออย่าไปขามมันดอกเอาไว้ให้กินน้ำซ่าคือเพิ่นว่านะเถอะ
<chuckles> แม่น
ถามมาโดนแห้ง
<chuckles>
1 เดือนเต็มๆสำหรับการที่แบบเคลื่อนไว้อย่างไรถือกัน ถืออีหยังก่อเคลื่อนว่าถือหยังก่อ ถือลิขสิทธิ์บ่หรือถือหยังแบบ1 เดือนเต็มๆเคลื่อนว่าถือหยัง
มันมีข้อ ผิด จั่งใดบ่ผ่านเกณฑ์
แมนขอบ่ผ่านเกณฑ์1
มีข้อ
เดือนเต็มๆพี่น้อง
ครับ ก็เราก็
แบบรอคอยมาแบบ แสนนานอันยาวไกลเมื่อนี้ได้แล้วก็ ดีใจแฮงพี่น้องรู้สึกจักสิเว้าหยังก็เว้าบ่ออกปัจจุบันคือสิส่งดีใจคักแท้
โอ
มันเคลื่อนว่าหยังอะมันเป็นความตั้งใจแหละมันเป็นความคาดหวังของแบบคนที่ทำ
้
YouTube น่ะพี่น้อง
ทุกคนครับ ทุกคน
แม่นทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณFC ของนิลุยชาแนลบาร์นอนหน้าโอเยลชาแนลแล้วก็ FC ของเมลี่ ที่ติดตามแล้วก็เข้าไปเบิงรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ขอบคุณอีหลีพี่น้องถ้าบ่มีพี่น้องถ้าบ่มีแบบคนที่อยู่เบื้องหลังเมลี่ก็จะไม่มี ในจุดนี้นะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเจ้าค่ะ
สิเปิดเบิ่งให้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็โฆษณามันขึ้น <laughs> ก็ โอ้ ดีใจนำพี่น้อง ดีใจนำ ก็คืออย่างความรู้สึกของบ่าวนอนนา ก็ตอนได้อะเนาะ ฮ้วย กินข้าวก็บ่ได้พี่น้องดีใจคักเนาะ
ดีใจคักว่าโอ๊ยบ่
แม่นแม่นนะ
ดีใจตื่นเต้นแต่เมื่อคืนนี่ฮู้ว่าเจ้าของอันแบบส่งมาให้อ้ายเบิ่งแบบทันทีว่าอ้ายมันเปิดฉากได้แล้วบ่หรือบ่ทันได้ได้นะจังซี้แบบเมลี่ก็แบบ ดีใจแบบสุดๆเมลี่ก้องรุ่น อิหยังน่ะ เดี๋ยวเด้ออ้าย
เมลี่ คุณบ่าวนอนนา
ใช่ๆๆมันเหี่ยลงไปว่าหั่นน่ะ
นี่ เมรี่กล้องรุ่น ชัดๆถ่ายทำคลิปในเด้อจะได้ดูชัดๆอ๋อ นี่แหละครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ได้แล้วพี่น้อง
นี่ไล่ได้ปุ๊บเมลี่ก็จะได้ตังค์ซื้อโทรศัพท์ด้วยพี่น้องด้วยพี่น้องก็ต้องเป็นกำลังแรงใจให้กับเมลี่ มองนี่อีกมองหนึ่งนะเจ้าค่ะ
อย่าข้ามโฆษณาครับอย่าข้ามโฆษณา
แม่น พอได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เด้
ก็นี่ครับเดี๋ยวบ่าวนอนนาก็สิลอง
ให้อ้ายแล้วเทสให้เบิง
เทส เทสให้เบิ่งก่อนนะว่าโฆษณามันเข้าบ่ ก็ นี่ล่ะพี่น้อง ก็พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนอนนาแหน่เด้อครับผม เมลี่ บ่ได้ไปขาวน้อยติมื้อนี้
บ่ได้เลยพี่น้องเดี๋ยวถามมือเดี๋ยวมือเปิดวงเลยวันที่1นี่เจอกันแบบหนักๆเลยเพราะว่าช่วงนี้ต้อง พักเบาๆก่อน เดี๋ยวหอดมือมันสินอกก่อน
นี่ครับเดี๋ยวสิเปิด คลิปแรกก่อนนะโอ้ดีใจนำครับดีใจนำครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณ FC พี่บ่าวนอนนาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้โอ้คือจิจ้ามันตะไก่จะทางพ่น
ฝากโอเจ้าชนะไว้เด้อ
ไปแม่ ห้องแห้งๆนะพี่น้องเพิ่นสิบ่ได้ยิน
โอเจ้าโอเจ้าโอเจ้าไปน้องโอเจ้า
ได้ยินอยู่บ่โอดยาวเพิ่นว่าฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่พี่น้องเจ้าขา
เพิ่นกินตำบักหุ่งอยู่ฝั่งพู้นพี่น้องเพิ่นกินตำบักหุ่งอยู่ฝั่งพู้น
ฮะ โว้ยอย่าว่ากัน ยายเขาบ่ได้ว่า
อันนี้คือเด่นนักเลย ยัง
สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาณตอนนี้ โอ้ยหัวคือผู้ครับแท้อาบน้ำแล้วก็มา
พูดหยังไง
แปลงไผ่
ไม่ได้รวมหอดผมก็สิอื้อเยอะในจักหน่อย นี่แหละก็สิไม่อายเพิ่นสอนเพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังใดจังใดเด้อพี่น้อง ขอบคุณอีกเน้นๆอีกเทื่อนึงนะคะขอบคุณพี่บ่าวนอนนาขอบคุณพี่โอ๊ตยาวชาแนลแล้วก็เดี๋ยวจะไป ทำคลิปขอบคุณที่ลุยโดยตรงนะพี่น้องถ่ายไปเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมซอย เข้าไป ให้กำลังใจซุผู้ซุคนนะครับทีมงานเราครับพี่น้องก็ตั้งใจเฮ็ดซุผู้ซุคนนะครับผม
แม่น
ก็นี่แหละครับก็อีกหนึ่งความสำเร็จครับที่เราพยายามตั้งใจเฮ็ดมาก็นี่แหละครับส่งผลล่ะครับก็มีคอมเมนต์หนึ่ง ก็อ่านแล้วถูกใจอยู่ก็คือ ไอ้ข้อยรักซุมเจ้าก็คือซุมเจ้าบ่อิจฉาริษยากันน่ะนะแม่นครับแม่นครับพี่น้องบ่มีครับ
อือ แม่นแม่นอยู่นี่แบบบ่ได้คิดแบบว่าแบบ เออผู้นี้หลายผู้นี้น้อยผู้นี้โน่นนี่นั่นนะบ่มีพี่น้องคือแบบเราก็ มีแบบซอยๆกันไปแบบทุกคนเอาอีหลีจ้าเมลี่เขามานี่แบบเมลี่เขามาแบบมือเปล่าแล้วก็มีทุกคนแบบเป็นคนที่หนุนแบบ หนุนอีหลีมานี่แบบเพิ่นซอยซอยอีหลีพี่น้องแบบ เฮาก็ซอยกันแบบเต็มที่นะพี่น้อง
บ่มีไผย้านกันได้ลื่นครับพี่น้องมีแต่ซอยกันให้ได้ซุคนนะครับพี่น้อง
แม่น คือเฮาแบบคล้ายๆว่าแบบ คือแบบเฉลี่ยแบบเฉลี่ยให้กันแบบซ้ำๆกันคือว่าจะเว้าจั่งใดเว้าบ่ถูกเนาะอ้ายเนาะแบบ
แม่นครับ
มัน ปัจจิว่าแบบลางคนก็สิคิดแบบว่าอุ๊ยแบบ ผู้นี้น้อยผู้นี้หลายจั่งซี้น่ะนะเราบ่ได้คิดกันจั่งซั้นแต่ว่าเราสิช่วยกันแบบเต็มที่
ครับผมก็ พี่น้องครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้บ่าวนอนนาแหน่เด้อครับผม เมรี่ขายหยังน้อครับ
ขายหยังขายสวยเมลี่ขายสวยเด้อ เมลี่ไม่ได้มาขายตลกนะเมลี่มาขายสวย
ก็นี่แหละครับ
เอาจ้าบอ
<laughs>
จ้าพูดหรือจ้าพี่ นี่แน่ เมลี่สวยเขาว่าเมลี่สวยเพิ่นตัวอยู่บ่
เขาบอกว่าเมลี่มาช่วยตัวแน่นะพี่นะ
ครับ
พยัคฆ์กับภูมิพิสัยบ่
ครับพี่น้อง
ผม FC พยัคฆ์ของ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็บ่าวนอนนาก็มาแจ้งข่าวกับพี่กับน้อง คร่าวๆแล้วก็ดีใจนำพี่น้องแล้วก็ถ้าเบิ่งคลิปเต็มๆกับเมลี่ครับ เดี๋ยว ก็ เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เดี๋ยวให้เมลี่ไป ทำธุระก่อน
เดี๋ยวจัง
ก็สิสอนก่อนสอนรายละเอียดก่อน
ให้ บาวโทน่าเพิ่นสอนเมลี่แล้ว แล้วก็เข้าไปดูคลิปที่ช่องเมลี่เทยหามาแล้วเด้อพี่น้องเนาะคลิปเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวพ้อกัน ไลฟ์หน้าครับไลฟ์หน้าไลฟ์สดก็ติดตามคลิปก็ได้ปกติครับพี่น้องคลิปซุผู้ซุคนที่ออกมาก็พี่น้องก็ลืมติดตามที่สำคัญครับพี่น้องก็ มีโฆษณาแล้วก็อย่าข้ามพี่น้องอย่าข้าม
เอ๊ะมันยังมองหลังมองสำคัญมันนี่ล่ะนี่
อย่าข้ามพี่น้องอย่าข้ามเนาะ
เมลี่จะได้มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ไว้ถ่ายคลิปด้วยพี่น้องขา
<chuckles> โอ้ดีใจ
<laughs> ดีใจดีใจเจ้าค่ะ
กดรัวๆ
เมรี่เทยฮามาแล้ว
โอ้ยก็สิห้องคักแถโอด
โลโก้เราโลโก้ โลโก้ช่องไง
ครับผมก็ไปติดตามคลิปเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เมลี่กับบ่าวนอนนาก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย